ก็ขอสวัสดี FC ทุกคน วันนี้ผมได้นำเรื่องราว กะลาตาเดียว มาเล่า สู่เพื่อนๆฟัง ว่าความเป็นไปเป็นมาหรือความศักดิ์สิทธิ์ ของกะลาตาเดียว มีด้านใดบ้าง กะลาตาเดียว หรือ กะลามะพร้าวตาเดียว ถือกันว่าเป็นวัตถุอาถรรพ์ ที่มีฤทธิ์ในตัวของมันเองอยู่แล้ว แม้ว่าไม่ต้องปลุกเสก ก็ยังมีความศักดิ์สิทธิ์ คนแต่ก่อนได้กล่าวกันว่า กะลาตาเดียวมีคุณวิเศษหลายอย่าง 1. ใช้สำหรับตักข้าวสารใส่หม้อเวลาหุงข้าว หากว่านำติดตัวไปประกอบอาชีพธุรกิจ จะทำให้เกิด ทรัพย์สมบัติบริบูรณ์ หากเป็นชาวไร่ชาวนา พืชในโรงงอกงามดี หากเป็นข้าราชการก็จะ เจริญทาง ยศถาบรรดาศักดิ์ได้เป็นหัวหน้า เป็นนายคนเป็นใหญ่เป็นโต เร็วกว่าคนอื่นๆ 2. ใช้เป็นเครื่องรางของขลัง ติดประจำกายไว้กับตัว เพราะกะลาตาเดียวเป็นอาถรรพ์ มีดีอยู่ในตัวแล้ว หากว่ามีการนำไปปลุกเสกลงคาถาอาคม ก็ยิ่งมีอิทธิฤทธิ์มากยิ่งขึ้น 3. ใช้สำหรับเป็นสิ่งป้องกันเสนียดจันไรป้องกันคุณไสยและภูตผีปีศาจได้ ใช้แก้ ผีเข้าของมีคมเข้าตัว ใช้ล้างอาถรรพ์ต่างๆที่มีอยู่ในบ้าน เช่น ปลูกบ้านทับของมีคมร้าย ซากศพ บ่อน้ำบ้านตั้งอยู่กลางสามแพร่ง และอื่นๆที่ส่งผลร้ายให้แก่ผู้อาศัย ให้กลับกลายเป็นดีได้ ข้อ 4 ใช้ป้องกันภัย อันตรายต่างๆได้ เช่น ทำให้แคล้วคลาดจากอุบัติเหตุต่างๆที่จะมาถึงตัว 5. ใช้ทำเป็นสร้อยคอสร้อยข้อมือ ติดตัวประจำจะทำให้สุขภาพแข็งแรงดี โรคภัยไข้เจ็บ จะไม่ค่อยมาเบียดเบียน ที่เจ็บป่วยอยู่แล้วก็จะ ให้สุขภาพดีขึ้น ข้อ 6 บูชาอยู่เป็นประจำจะทำให้เกิดโชคลาภ สม่ำเสมอ ทรัพย์สินเงินทองจะหลั่งไหลมา ไม่ขาดสาย ข้อ 7 พกไป ค้าขายก็จะขายดี นำติดตัวไปซื้อของก็จะได้ของมามาก ทั้งที่มีเงินนิดเดียว ถ้าขายของก็จะได้เงินเข้ามามาก คนสมัยโบราณใช้เป็นเครื่องมือแพทย์โบราณ ใช้ในการ ตัดต้อที่ตาของคน ให้หายขาดได้ ใช้เป็นยา รักษาโรคอัมพาต โดยนำทั้งลูกมาผ่า แบ่งเป็นสี่ส่วน ให้นำชิ้นหนึ่งไปทางทิศตะวันตก อีก3ชิ้น ส่วนมาต้มน้ำกิน วันละ3มื้อ มื้อละ1แก้ว ถ้าหมด ก็นำมา แบ่งเช่นเดิม แล้วต้มกินอีกไม่นานก็หายจากอัมพาต ที่กล่าวมาเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเพื่อนๆก็ให้ไปพิจารณากัน ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ต่อไปเป็นคาถาบูชา กะลาตาเดียว เอขะจักขุ นาริ เกลา สุริยะประภา จันทรประภา ราหูคาหะ สัตตรัตนะ สัมปันโน มณีโชติ ระโสยถา สุรัตนะ รัชตะ สมัทธา อหังวันทามิ มะสทา เป็นคาถา กะลาตาเดียวมหาลาภ ค้าขายดีเยี่ยม เป็นมหาอุดดีนักแล วิธีปฏิบัติ ทุกพลบค่ำ ให้ถวายน้ำชาหรือกาแฟดำ จุดธูป3ดอกท่องนะโม3จบและตามด้วย คาถา1จบในวันที่มี สุริยปราคาหรือ จันทรปราคา ในช่วงที่เกิดให้บูชาของดำ8อย่าง และท่องคาถา จะเพิ่มอานุภาพยิ่งขึ้น อานุภาพของกะลาตาเดียวคือ เป็นของ ที่ใช้หาทรัพย์ให้คล่องมากขึ้นยิ่งขึ้นไป 2. ไม่มีคำว่าอดอยากหรือขาดแคลน 3. เป็นเมตตามหานิยมของคนทั่วไป 4. คงกระพันชาตรีเป็นมหาอุด 5. ป้องกันคุณไสยต่างๆได้เป็นอย่างดี 6. ประกอบอาชีพต่างๆหรือรับราชการมีผลดี 7. ใช้รักษาโรค 8. เป็นโชคลาภ 9. รับเหตุการณ์ล่วงหน้าได้ตามความรู้สึก ที่กล่าวมาทั้งหมดเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นความเชื่อส่วนบุคคล เล่าสืบกันมานะครับวันนี้เราก็เอามา เล่าให้เพื่อนๆฟัง เพื่อเป็นความรู้นะครับ บางสิ่งบางอย่างก็อยู่ที่ตัวเราทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นค้าขาย ถ้าเราทำอร่อยและมีความซื่อสัตย์ต่อลูกค้าก็จะขายดีนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับตัวเรา อันนี้เป็น ตำนานหรือความเชื่อส่วนบุคคล ก็ขอให้เพื่อนๆ พิจารณานะครับ วันนี้ก็ มานำเสนอแค่นี้นะครับขอบคุณมากนะครับที่ติดตาม และรับชม ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะได้ ทำคลิปออกมาให้เพื่อนๆได้รับชม และรับฟังกัน ขอบคุณครับ